I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลตั้งราคาขาย สิบสอง ล้านปอนด์สำหรับการขายแนทฟิลิปหลังจากที่แนทฟิลิปนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้กับลิเวอร์พูลหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บนักเตะในตำแหน่งกองหลัง ซึ่งก็ได้แนทฟิลิปเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีและพาลิเวอร์พูลติดอันดับที่สามในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ การลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นที่น่าประทับใจของแนทฟิลิปจนทำให้ฟอร์มการเล่นของเขานั้นไปถูกใจหลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกก็ตามล่าลายเซ็นเขาทันทีนะครับ โดยล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลก็ตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสอง ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของแนทฟิลิปโดยนักเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้คาดคันกันว่าน่าจะเป็นตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กลำดับที่ ห้า ของลิเวอร์พูลเลยนะครับจะไปรอนทั้งเวอร์กิลฟานไนส์โจโกเมส เจอร์มาติป แล้วก็การมาของอิบราฮิมาโกนาเต้ด้วย มันก็จะทำให้การแข่งขันลงสนามในตำแหน่งนี้เข้มข้นมากขึ้น แต่สื่อมองว่าแนทฟิลิปนะครับจะเป็นตัวเลือกลำดับที่ ห้า ของลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลหวังว่าจะขายแนทฟิลิปให้ได้อย่างน้อย สิบสอง ล้านปอนด์โดยมีสโมสรอย่างเบอร์ลี่ ไบรตัน และเซาท์แฮมป์ตันที่กำลังให้ความสนใจ โดยแนทฟิลิปนะครับลงเล่น ยี่สิบ เกมในทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และมีบทบาทสำคัญในการพาหงส์แดงเก็บชัยชนะจนจบอันดับที่ สาม ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดสุดท้ายของฤดูกาลได้สำเร็จนะครับ ปอร์โต้ยืนยันพร้อมขายโอตาวิโอให้กับลิเวอร์พูลในราคาที่ถูกกว่าค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโร สโมสรลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเรดาร์การเล่นตัวโอตาวิโอมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั้น ดูเหมือนว่าข่าวนี้จะยังเงียบลงไป และดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลอาจจะถอนตัวออกมาจากดีลนี้แล้ว เนื่องจากเลยระยะเวลาที่ลิเวอร์พูลสามารถซื้อตัวโอตาวิโอได้ในราคาที่ถูกที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรือ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขในสัญญาฉบับเก่า โดยล่าสุดก็มีรายงานข่าวออกมาว่าเอโบลาหนังสือพิมพ์ในประเทศโปรตุเกสเจ้าเดิมระบุว่าลิเวอร์พูลยังคงมีโอกาสคว้าตัวโอตาวิโอตัวรุกในวัย ยี่สิบหก ปีจากสโมสรปอร์โต้เข้าสู่ทีมอยู่เช่นเดียวกัน โดยแม้ว่าณตอนนี้โอตาวิโอจะเข้าสู่ช่วงสัญญาฉบับใหม่ และจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามที่ โดยตามรายงานยังออกมาแฉว่าสโมสรปอร์โต้พร้อมที่จะขายโอตาวิโอให้กับลิเวอร์พูลในราคาที่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโรตามที่ระบุไว้ในเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาฉบับใหม่ แต่อันที่จริงแล้วทางปอร์โต้ก็ต้องการที่จะดึงเวลาในเดือนนี้ให้เลยในวันที่หนึ่งกรกฎาคม เพื่อที่พวกเขาจะได้ขายโอตาวิโอในราคาที่สูงตามเงื่อนไขในสัญญาฉบับใหม่ เพราะรู้ดีว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าการที่พยายามกงราคาค่าตัวของโอตาวิโอกับทางปอร์โต้นั้นจะไม่ประสบผลสำเร็จ และลิเวอร์พูลไม่คิดที่จะเล่นด้วย และการเตรียมที่จะถอนดีลนี้ เพราะทางลิเวอร์พูลมองว่าเป็นดีลที่ถูกเอาเปรียบจนเกินไป ดังนั้นอีกทางที่ปอร์โต้มองว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ยอมเล่นด้วยในดีลนี้กับพวกเขาจึงก็ได้ออกมาประกาศอีกครั้งว่าพวกเขายินดีที่จะขายโอตาวิโอออกจากทีมในราคาที่เหมาะสมโดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวราคาใหม่ของตาวิโอนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์โดยเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะประมาณ หก ล้านปอนด์โดยเหตุผลที่ทางปอร์โต้จำใจที่จะต้องลดราคาโอตาวิโอลงมาให้กับทางลิเวอร์พูลนั้นเนื่องจากพวกเขารู้สึกว่าแผนการที่ตัวเองทำเอาไว้นั้นมันไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากทางปอร์โต้ไม่สามารถขายวินตินยาดาวเตะของทีมให้กับสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์ได้สำเร็จและจากที่ทางสโมสรวูฟปฏิเสธค่าตัวของวิตินยานะครับที่ทางปอร์โต้ตั้งเอาไว้ ยี่สิบ ล้านยูโรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นจึงทำให้ตอนนี้ทางปอร์โต้ไม่สามารถหาเงินเข้าสู่สโมสรเพื่อเข้ามาพยุงสถานการณ์เงินของสโมสรได้เลยดังนั้นทางปอร์โต้จึงจำเป็นจะต้องขายโอตาวิโอให้กับทางลิเวอร์พูลให้ได้นะครับแม้จะต้องยอมลดราคามาบ้างก็ตามที่เพราะนี่อาจจะเป็นหนทางสุดท้ายที่พวกเขาจะได้เงินก้อนโตเข้าสู่สโมสรเพราะในตอนนี้ลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่ยังคงให้ความสนใจในตัวของนักเตะทางปอร์โต้ดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในตัวของโอตาวิโออยู่เช่นเคยเพียงแค่ตอนนี้เงื่อนไขการปล่อยตัวของโอตาวิโอนั้นเปลี่ยนไปและทิศทางของลิเวอร์พูลกำลังพยายามต่อรองนักเตะรายนี้ให้ได้ในราคาที่เหมาะสมที่สุดดังนั้นจึงทำให้ดีลของโอตาวิโอยังไม่มีความคืบหน้าในตอนนี้นะครับ พอลโรมันสันเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางที่จะคว้าตัวคิงส์ลีย์โกมองเข้าสู่ทีมเพราะเชื่อว่านักเตะรายนี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่านักเตะที่มีอยู่ภายในทีมลิเวอร์พูล พอลโรเบร์ตสันนะครับอดีตผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษ ก็ออกมาแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าสโมสรลิเวอร์พูลไม่มีทางไปคว้าตัวคิงส์ลีย์โกมองกองหน้าดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรไบเยิร์นมิวนิกเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือนักเตะรายนี้มีค่าตัวสูงจนเกินไปและฟอร์มการเล่นของเขานั้นก็ไม่ได้ดีไปกว่านักเตะที่มีอยู่ภายในทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้แต่อย่างใดนะครับ โดยพอลโรบินสันก็ได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยระบุว่าผมเชื่อมั่นว่าจะไม่มีทางที่ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายค่าธรรมเนียมในการโอนเงินเกือบก้อนโตหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวนักเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แม้ว่าตอนนี้สื่อในประเทศเยอรมันอย่างสปอร์ตพยายามตีข่าวเชื่อมโยงนักเตะรายนี้กับลิเวอร์พูลอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีเงินจำนวนมากขนาดนั้นสำหรับในการดึงตัวผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวเข้าสู่ทีมอีกทั้งตัวผมเองก็ยังคงไม่เชื่อว่าคลิงสลีย์โกมองนั้นจะดีไปกว่าโมซาลาหรือซาดิโอมาเน่ดังนั้นถ้าหากสมมติว่าคลิงสลีย์โกมองได้ย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลจริงๆผมก็ไม่เชื่อว่านักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้จะสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงจากลิเวอร์พูลมาได้จากสามประสานชุดเดิมของลิเวอร์พูลด้วยอย่างแน่นอนและไม่แน่ว่าตัวของเขาอาจจะต้องใช้ชีวิตบนม้านั่งสำรองของลิเวอร์พูลไปเป็นปีๆแต่ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมตกใจมากๆที่ได้เห็นข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมนี ออกมาระบุว่าทางสโมสรไบเยิร์นมิวนิกตั้งค่าตัวของคลิงสลีย์โกมองไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือ แปดสิบหก ล้านปอนด์หลังจากที่นักเตะรายนี้เหลือสัญญาอยู่กับสโมสรอีก สอง ปีผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่มีเงินสดจำนวนมากในตอนนี้และผู้เล่นอย่างโกมองนั้นก็ถูกตั้งราคาสูงจนความเป็นจริงมากๆและการที่ตัวเขาสอดแทรกในตำแหน่งสี่กองหน้าของลิเวอร์พูลณตอนนี้อย่างโมซาลาห์โรเบโตเฟอร์มิโนซาดิโอมาเน่และดิโกโจตาเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลนั้นมันคือเรื่องที่ยากมากๆและนักเตะรายนั้นนะฮะจะต้องพิเศษจริงๆซึ่งตัวผมก็ยังมองไม่เห็นในความพิเศษในตัวของโกมองในตอนนี้เลยโดยในตอนนี้โดยเฉพาะในฟอร์มของยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติฝรั่งเศสที่โกมองนั้นนะครับยังไม่สามารถแจ้งเกิดกับทีมชาติได้ในรายการนี้แถมยังได้รับบาดเจ็บหนักกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติอีกด้วย ดังนั้นในตอนนี้ผมยังคงมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าลิเวอร์พูลไม่บ้าพอที่จะทุ่มเงินจำนวน แปดสิบหก ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวโกมองเข้าสู่ทีมและต้องมานั่งเป็นตัวสำรองที่ลิเวอร์พูลในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนดังนั้นดีลของโกมองกับลิเวอร์พูลนั้นผมอยากให้ทุกๆคนลืมมันไปได้เลยพอโรบินสันกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ